สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างจรอุบลนะครับ วันนี้ก็จะมาถอดประเก็นนะครับ กับเวฟ 110i LED นะครับ จะมาถอดประเก็น ตีนเสื้อแล้วก็ประเก็นฝานะครับ
ลูก
เดี๋ยวถอดฝานะครับ ถอดฝาออก นี่ครับ มีคอท่อออกมาด้วยนะ คอท่อออกมาด้วยนะครับ
เจ๋วมากเลย รู้ขี้ดินเสร็จออกเนี้ยละ อย่าใส่เด้อกองเดชนั่น
กองเลดนะครับ กองเลดเป็นเหตุนะครับ
กองเดชเป็นเหตุสังเกต
ดูนะครับ ดูดสดเป็นเหตุนะครับ นี่ครับ ดูดสดนะครับ ดูไว้นะครับ
ดิน นี่ครับ ลูกที่สองนะครับ ลูกแรกน็อกไปแล้ว ไปหาใส่เลยครับกองดมกองเดชนะ ทางแดงอย่าไปหาใส่แห้งเลยครับบอดี
นี่
อ่ะ แต่มันบอกกับว่าขาดแล้วล่ะ
ทากาวนะครับ ทาบางๆ
เดี๋ยวพ่อ มันฟุ้ง
ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สรุปก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับ แค่ถอดออกมาแล้วหลบวาล์วเฉยๆนะครับ ถอดออกมาถอดประเก็น พอถอดเสร็จก็เอาประเก็นใส่กลับนะครับ สรุปก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เราจะมาลองฟังเสียงดูนะครับ
ใส่ทอกันแน่
มาลองฟังเสียงนะครับ อย่าฝ่าบิดเด้อ บ่แม่นว่าข่อยเว้าได้คือว่าถอดออกมาก็เอาเขาคือเก่าครับบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ซ้ำว่าเอามาลบวาล์วให้มันลดกำลังอัดครับ ก็จะเพิ่มกำลังอัดนะครับ จะเพิ่มกำลังอัด แต่กลับเป็นลดกำลังอัดนะครับ เพราะว่า ถอดออกมาแล้วก็หลบวาล์วนะครับ ถอดประเก็น แล้วเครื่องไม่ติดนะครับ ก็เลยใส่ประเก็นกลับ แล้วก็เท่ากับ ลดกำลังอัดนะครับ <laughs> นี่แหละ สำหรับช่างจรอุบลก็ขอลานะครับ สวัสดีครับ